Cambio.
สวัสดีค่ะแฟนๆของพิมพ์ใจค่ะก็เมื่อนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมหกห้าค่ะก็มาตอบคอมเมนต์ของแฟนๆอีกเช่นเคยค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมากินข้าวแล้วมาเปิดเปิงกัน คุณกุ้งบ้านแดงค่ะสวัสดีตอนเช้าค่ะสวัสดีค่ะ ขออวยพรให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทรัพย์สิน นะคะ นะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะก็เช่นกันค่ะขอให้พรนี้จงกลับไปหาคุณกุ้งกันและกันค่ะ และก็คุณ สุภโรจน์ค่ะชาญศรีสุดยอดครับผมขอบคุณค่ะ ดีใจอีกครั้งหนึ่งนะคะหลายผลงานด้านหน้าเวที อยู่ตลอดนะคะเพิ่นบอกว่าค่ะขอบคุณหลายๆที่ บอนนี้จากจอเลยนะคะ เบิ่งมาตลอดว่าแต่แม่ ตอบคอมเมนต์ย่ำใดหรือว่าแสดงสดให้ฟังเบิ่งย่ำใดกะอยู่หน้าจอเลยนะคะขอบคุณหลายๆนะคะ แล้วก็คุณ ด็อกเตอร์ธรรมบุตรนี่ค่ะกับบาไซเลนค่ะดีเกด็อกเตอร์ของเฮาดีกีถึงขนาดเป็นด็อกเตอร์นะคะก็เจ้าของวีกูดค่ะตอนนี้ก็อยู่ที่หนองคายนะคะถ้าพิมพ์ใจจำบ่ผิด ไปมาระหว่างสปป.ลาวกับ หนองคายเป็นวาเลน สองสามปีแล้วนะคะที่พิมพ์ใจว่าท่านได้ไปเยี่ยมว่าท่านได้ไปประเทศลาวนำกันอย่าลืมเด้อเอิ้นเด้อบ้านนี้ น้องสาวลาด็อกเตอร์น้องนุชบุญหลายนะคะอีกคนหนึ่งนี่ก็คนเก่งค่ะทั้งเก่งทั้งสวยทั้งรวยนะคะมอบให้น้องเอ่อด็อกเตอร์ นุชบุญหลายของเฮานะคะอย่าลืมใหญ่เด้อย่ามใดสิเอิ้นไปประเทศลาวกะ ส่งข่าวส่งข้าวกันได้ไหมเห็นว่ากระไรมันน่านละเด้ยะสะฟ้าวให้ห่างเหินกันไปหลายนะคะ ก็ ขอบคุณนะคะสุดยอดนะคะที่แฟนๆนะคะคนบอกว่าฟังตลอด ครับ ผู้หมวดสุดยอดครับแฟนๆนะคะก็คุณ สงกรานต์นะคะเป็นภาษาอังกฤษถ้าหากว่าพิมพ์ใจอาจผิดกับคอมเมนต์เขามาใหม่ค่ะบอกใหม่นะคะพิมพ์ใจบ่เก่งค่ะ มักหลายนะคะมีเวลา นะคะ วาสนาในได้ไปเชียร์แม่ด้านหน้าเวทีนะคะสิขอถ่ายรูปน้ำแม่อยู่เด้อค่ะ นะคะก็คิดว่าแฟนๆกับคงสิ ติดตามกับพิมพ์ใจกันละกันค่ะอ่ะ มาบัดนี้นะคะก็ คุณทิติธรดีล้วนนี่กับบ่แม่นใช่ย่อยค่ะติดตามหน้าเวทีเบิ้งตลอดนะคะถึงแม้ว่าตอนนี้ก็คือสิสุขภาพร่างกายดีขึ้นแล้วเนาะขอบคุณหลายๆนะคะ มากิลีนะคะจังได้ก็ได้อยู่บรรยากาศแบบเก่าๆนะคะแต่ว่าแฟนๆก็ยัง ให้ความ รักความสงสารพิมพ์ใจอยู่นะคะคุณกลุ่มบ้านแดงนี่ รู้สึกว่าสิ แฟนเพจประจำนะคะก็อย่าลืมนะคะ ขอบคุณ ตื่นย่ามใด พ่อกันโหลดมาสันว่าค่ะขอบคุณหลายๆนะคะเอาจังซี่กันละกันค่ะพิมพ์ใจสิเฮ็ดฟัง มื้อนี้นะคะ ก็เอาพิมพ์ใจใน YouTube เป็นก่อนแรกค่ะจะมาฟังสายตาพิฆาตพิมพ์ใจได้เข้มแล้วก็สิล่ำลองป่าบูทองนะคะให้แฟนๆได้ฟังจักสิหลอดบ่หลอดหรอกเพราะว่ามันเป็นอาแค้นตั้งแต่สมัย พิมพ์ใจยังสาวอยู่ค่ะแต่ว่าก็สิถาลองเบิ่งค่ะถ้าหากว่าบ่ได้ยังไงจังสิเปลี่ยนค่ะแต่ตอนนี้คือ ตั้งรายการไว้แบบนี้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะเอามาฟังกันเลยค่ะพิมพ์ใจใน YouTube กันแล้วกันค่ะ ค่ะก็มาฟัง พิมพ์ใจใน YouTube กันแล้วกันค่ะ ของดามเดโชค่ะ ละสี นิ้วยอมือไหว แฟนแฟนของพิมพ์ใจ ทั้งเอ่ยอายและน้อง โน ละพร้อมทั้งลุงและแม่ป้าเอาอาพร้อมผู้สุคน พิมพ์ใจน้องขอเริ่มต้นออกยูทูบให้แฟนเพจ และนับว่าเป็นน้าบุญหลายแฟนห่วงใย และยอ ยอ และย้อนมีแนวขัดของจึงเศร้าลำแต่พักหนึ่งละความคิดถึงแฟนแฟนเจ้าพี่น้องจังมาของแม่นดังเคย และแค่แฟนยิ้มน้อเปยเปย และแค่แฟนยิ้มน้อเปยเปยตอนรับดีใจหลาย และจากใจจริงของพิมพ์ใจ คิดฮอดหลายเด้อแฟน เด้อ จากใจ ของสาวลำเพลินสาวเมืองร้อยเกินลูกพ่อพระลานชาย เสียงนี้ไม่ใช่เสียงใคร เสียงนี้ยังจำได้ไหมเสียงของพิมพ์ใจมากล่อมแฟนเหมือนเดิม เออ โอ้ยแน่น้อยย่อมือไหวแฟนๆหญิงชายทั้งเอ้ยไอ้น้องนุ่งพ่อลุงแม่ป้ามาถ้ารับฟังตั้งแต่ครั้งเขาก่อนตนนั้นแฟนเคยสงสารผู้ฉันลำลองมีแนวของข้าใจไหลอย่างเตือนใจละเลิกลางเต้าห้องตัวข้าวคิดฮอดเจ้าฮอดเจ้าแฟนเก่าไว้ถ่ายจังในหวันขึ้นมาส่งเสียงรับรอง แฟนเคยมองเคยจ้องตอนขึ้นเวที คำว่าราชินีลำเพลินนั้นเกินความหวังฉายาที่แฟนมอบให้ช่วยพิมพ์ใจให้มีพลังขึ้นสู่วงการอีกครั้งขอบคุณแฟนยังยังให้ความเมตตา สายตาพิฆาตสาวติ๋มยิ้มหวานก่อนเมียแท็กซี่นั้น ทุกท่านก็ใส่ศรัทธาความหวังครั้งสุดท้ายพิมพ์ใจขอความเมตตา ขอเศษความเวทนา รักน้อยๆขอให้นาน นาน เป็นวันนั้นฝันเห็นหน้า แฟนจ๋ายังจำได้บ่คิดฮอดเจ้ากระเดือกระดอเสียงมาของแม่นสงก่อนขอไว้พรแฟนๆน้องพี่ ขอจงสุขี ทุกคน เด้อ ขอบคุณนะคะสำหรับแฟนๆนะคะ คุณดามเดโชหรือว่า กาละเวกอมภวาค่ะฉายานะคะขอบคุณมากๆค่ะ ฟังไปค่ะ พิมพ์ใจใน YouTube นะคะแฟนๆก็คือสิได้ฟังกันไปแล้วนะคะ บัดนี้ก็สิมาฟัง ก่อนที่แฟนๆนะคะว่าสิบ่ได้ล่ำแฟนๆก็ยังคอมเมนต์เข้ามาคือเก่าค่ะ <laughs> เพิ่นบอกว่าสายตาพิฆาตนะคะไอ้จังใดก็ให้ล่ำซุมือในเด้อว่าซั่นว่าเอามือล่ำมือบอก็แล้วกันค่ะมื้อนี้ก็ล่ำให้แฟนๆตามที่อยากสิฟังมากค่ะอยู่ต่างแดนนะคะก็ขอขอบคุณ หลายท่านนะคะยิ่ง ผู้ที่ไปได้แฟนฝรั่งอยู่ทางคุณนะคะเพิ่นก็บอกว่าขนาดฝรั่ง ฟังบ่เป็นก็ยังฟ้อนใจถือกระจันขอบคุณหลายๆนะคะอาสายตาพิฆาตตามที่ขอมากันแล้วกันค่ะ ฟังสายตาพิฆาตกันแล้วกันค่ะ อันนี้ เคยประสานตาอายขึ้นเดือดหงายฟ้ากระจาง ตาของนางและอายประสานเข้าใส่กัน ตั้งแต่นั้นมันปวดปันแนวรา ถึงไม่นอนหลับตายังเกี่ยวฝันถึงอาย มีความหมายในตาเจ้าถึงที่หาเฮามองกันเป็นสบันบอกหู สู้ จากรักหลอกหรือลวงนำมาทวงอยู่สูง คือตาอาย สองบ่ โอ้ย นา ค่ะก่อนเลยค่ะขอมอบให้น้องวงเพชรกันละกันค่ะ ตามองตาพาโอระไว้วัน ตามองกันทำให้ฉันละเมอ จ้องมองกันทำให้ฉันรักเธอไม่รู้แล้วเออว่าในตาเธอมีอะไรทำให้ใจฉันผวาเมื่อสบตาฉันจนงง เหมือนดังตานั้นมีความประสงค์บอกเจตจำนงว่าตานั้นคงไม่ปิดบัง ตามองไปทำให้ใจรู้ว่า ทุกเวลาอยากสบตาเขาจัง มองที่ไรเหมือนดังโดนจังงัง เหมือนโดนพลังจากสองดวงตาเธอให้ละเมอทุกเวลาแต่ปริศนาไม่รู้ว่าใคร สบตากันมันต้องมีความหมายรักแท้รักอายให้หัวใจปานเปือน ตามองตาตาโอราวันชื่น ใครจะฝืนถูกรักขึ้นปีเดือน ยิ่งนั้นวันรักก็ยังมาเตือนนับวันนับเดือนรักเลยเลื่อนเข้ามาเพราะว่าตาเป็นสะพานเป็นสื่อสารของหัวใจ สบตากันเหมือนน้ำมันมาลาดไฟ มันร้อนร้อนแทบจะทนไม่ไหว สบตาที่ไรหัวใจวุ่นวายหมายมาขาหรือมาหากันแน่ หมายมาขาหรือว่าหากันแน่เพราะมองเป็นแก่แน่ในเล่เหลี่ยมตา จันทร์ฟ้ายังมีเมฆมาบังประสายังตาคนที่บ่มีแนวเพื่อน เลือนล่างได้เอาหัวใจออกข้างปล่อยให้ตาน้องข้างขอมาจองลำแยง ถึงจะแก้ว่าอายบ่จริงใจไปหามองสาวใดบ่อะไรตาน้อง ให้มองจ้องกันทุกมือ แทบไม่น่าเชื่อว่าเขาจะเมิน เขามองผ่านทำให้เราไว้เกินเขาไม่เผชิญสายตาจริงใจ พี่รู้ดีว่าตาพี่พิฆาต มองแล้วบางอาจเป็นเพชรฆาตรังไป น้ำตาร่วงจากดวงตาหยดไหล ทำไมทำไมจึงฆ่าใจด้วยตา อยากเอาเข็มทิ่มตาให้กี่บอจะได้ไม่สอดส่องเหมือนเป็นนาง มองสิจะไม่คิดมุสา เอาเข็มเย็บตาให้ตื่นกันทันใด ใจใส่ได้ตาพิฆาตสองหน่วย ใจใส่ได้ตาพิฆาตสองหน่วยเดี๋ยวไปใส่อีกด้วยบ่เห็นเลือดทำแรง เอาหกให้แจ้งตาพิฆาตทั้งสองบอกให้มองสาวใดจังที่สมใจน้อง เออ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะแฟนๆที่คอมเมนต์เข้ามาก็คือสิได้ฟังกันไปแล้วเอามาฟัง พิมพ์ใจได้แชมป์กันแล้วกันค่ะ ฟังพิมพ์ใจได้แชมป์กันแล้วกันค่ะ เออ โอ้ยได้ท้ายใจเรื่องราตั้งแต่เดือนตุลาวางแต่ไผ่ปีก่อนตอนพิมพ์ใจที่ได้ขึ้นทิ้งแข่งแข่งเซ็งคนสาเพลงว่าพิมพ์เก่งลำเพิ่นเดินถนนบันเทิงเบิ่งแฟนแต่ตื่นจำบ่ลืมไปสุขใจหลายหล่นว่าท่านผู้ท้าผลพิมพ์กระสู่เต็มที่หลายไปที่บ่น้อยจะจริงแบ่งเก่งคำในแห่งนั้นกอดแกนพลันใช้ชนะใจแฟนแฟนแม่พลันใช้คุณน้ำตามดวงกรรมการเลยไข่ลูกจะพอพลันใช้จนว่าได้ทีหนึ่งแฟนจะตาตื่นตื่นจะพิมพ์น้องคิดอ่างเสียงน้องเอิญว่าเจ้าแม่ลำพันเกิดเป็นบุญข้างเสือนิ่งเมืองท่าดา จากวันที่ลงการแสดงจากวันที่ลงการแสดงที่เป็นแสดงเมื่อเดือนตุลาพศสองห้าสองห้าชีวิตที่ว่าได้พบฟ้าสีทองแสงอารามเรือเรืองฟ้าหลักเมื่อความสุขใจเรือแผ่ฤทธิ์ยาหนุนจนเจือคุ้มครองทุกเมื่อว่ามาเข้าจริงใจแต่ละใจไตใจเหนือบ่วางแต่ละใจไตใจเหนือบ่วางข้างพระกังเรียวแววไฟแผ่วหางนี้แฟนสุดที่กะหักที่ยับไปแฟนกะไหลมาคงรถลาเต็มตื้อมีสองมือได้ถือไม้กับก่อนปากกะลังเป็นก่อนให้พี่น้องสมสินบัดเพียงใจว่าขึ้นจะหลงห้องว่าโต โอ้โหนี่สมว่าเป็นเจ้าแม่โอ้โหนี่สมว่าเป็นเจ้าแม่สมชื่อจริงแท้แต่แค่ลำเพลินก่อนนี้คงไม่มีใครเกินแต่แฟนสรรเสริญมาภูมิใจจริงๆดีใจยิ่งให้แฟนย้อนจอทางดีใจยิ่งให้แฟนย้อนจอทางจนก็ทิ้งผู้ขาเป็นละปุ่มลูกคอถึกลูกย่องจนมายางข้าใจคิดจะไหนความแข็งจะไม่ไปนี่ย้อนจะไม่ไปนี่ย้อนยอ เออ ค่ะสำหรับกอบดีปาเลียนนะคะ มอบให้กับปาเลียนปาเลียนมากมากค่ะก็คือผิดฟังและค่ะเบิ่งด้านหน้าเวทีอยู่ในขณะนี้นะคะ ขอบคุณแฟนๆนะคะที่เชียร์เข้ามาที่คอมเมนต์เข้ามานะคะ เอาฟ้อนค่ะพี่น้องยังสันละมันยังถูกต้องแล้วนะคะฟังล่ำบ่ฟ้อนอ่าคือกินเขาบ่มีผักก็พี่น้อง บ่มีแนวแซ่บนะคะเพราะฉะนั้น ฟังล่ำให้ถึงอ่าอารมณ์ได้อารมณ์ก็ต้องฟ้อนไปนำค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะผ่านไปค่ะก็พิมพ์ใจได้แค่บ้านนี้สีฟังสีฟังล่ำเป็น ก่อนป่าบูทองค่ะแต่ว่าก็บอกพี่น้องไว้ก่อนเพราะว่า ป่าบูทองพิมพ์ใจกับอัดแล้วก็บ่ได้ล่ำจ้าเถื่อมื้อนี้นะคะอาจสิบ่เท่าที่ควร รอดบ่รอดก็จังถ้าเบิ่งกันพี่น้อง <laughs> เพราะว่ามันนานพอสมควรค่ะเอาตามยถากรรมนะคะตามที่คอมเมนต์เข้ามาก็เลยหามาให้แฟนๆได้ฟังกันนะคะ ค่ะมาฟังปลาบูทองนะคะซึ่งถ้าใส่แค้นมันก็สิดีพิมพ์ใจไปค่ะเพราะฉะนั้นสิมาล่ำ แดดที่บ่มีแค้นนะคะก็อาจสิบ่มวนแต่ก็สิล่ำให้แฟนๆได้ฟังกันนะคะ เมื่อมองคนเลิกเบิกลำสิล้ำเรื่องแทรกคำสอน ละฟังบทก่อนสุนทรพดบ่ลดลาเข้ามาอ่อน ละขอเชิญตีวงล้อมมาซ้อมดูสิคู่โอวา ละสัพพสิ่งนานา คนเกิดมาในโลกนี้มีดีชั่วบ่ทอเทียม ปลาบูทองนิท่านเยี่ยมเตรียมน้ำตาไว้เด้อ ทาง ละความมาความสงสารทรมานเพื่อลูกได้ใจมันจำกะส่วนยอม กระตัญญูมีอยู่พร้อมบูชาหอมให้เรียบลาง และสอนในจำน้ำเรื่องนี้ คือนางเอื้อยผู้งดงาม โอ้ย เอ้ยนา เอ ริมแม่น้ำเมื่อยามเย็นเคยเห็นหน้า แม่จากลาเขาพรากใจมนมอง เสียงสะอื้นลูกมายืนน้ำตานอง เสียงกูร้องแม่ปาบูอยู่ใน กา วอนสวรรค์ เมตตาข้าวอนว่า เกิดชาติหน้าฉันได้ใจสุขสม ในชาตินี้มีแต่เศร้าเหงาระทม ขอสุขสมสักครั้งหนึ่งซาบซึ้ง ใจ พระผู้ทองท่านเขียนไว้เราเป็นบทนิทานไทยฟังแล้วได้ตั้งหลายอย่าง ละพอเป็นทางให้ยึดไว้ใจเฮานี่ได้หำหอน โบราณสอนให้จำไว้สุขทุกข์อยู่ในใจสาธาไทยให้คิดอ่าน นี่เป็นเพียงบทนิทานซุ้มลูกหลานได้เลือกเป็นเอามาเล่นให้ท่านฟัง ละเพิ่นยังว่าชีวิตคนมันซับซ้อนคือละครในโลก ใหญ่ ละคันรับบทใด ใจยาทอ ขอเพียงมุง สิพุงเฮืองโอ้ย อีนา โอ้ยขอบคุณหลายๆนะคะพี่น้องนะคะนานๆพิมพ์ใจกะได้เอามา ล่ำให้แฟนๆแต่ละก่อนค่ะกับว่าคือกันเพราะว่าแต่ละอาจารย์นะคะก่อนล่ำเป็นก่อนล่ำแบบขอนแก่นก็จริงค่ะ สำหรับอาจารย์คำเกิงเป็นเขียนก่อนขอนแก่นขอนแก่นเคิงค่ะคือขอนแก่นเคิงคำว่าขอนแก่นเคิงอาจารย์สุพรรณอาจารย์ แต่ละท่านบ่คือกันแต่ว่ากันขอนแก่นอีหลีก็คือแถว ปฐมบันเทิงศิลป์หรือว่า ระเบียบวาทศิลป์ค่ะอันนั้นเป็นขอนแก่นล้วนๆค่ะอยู่โซนขอนแก่นแต่พิมพ์ใจเป็นล่ำขอนแก่นเคิงค่ะแฟนๆที่บางท่านก็สิฟังบ่รู้เรื่องว่าเอ๊ะขอนแก่นเคิงแบบใดคืออาจารย์อ่าก็คือเขียนตอนนี้เขียนเพลงก็สร้างเขียนล่ำก็สร้างเพิ่นสิเอามาปรับมาประยุกต์เป็นล่ำแคนล่ำเพลินล่ำประยุกต์นะคะเพราะฉะนั้นก่อนล่ำแต่ละท่านสิบ่คือกัน แฟนๆก็ พินิจพิจารณากันแล้วกันค่ะว่าล่ำแบบใดมันสิม่วนล่ำแบบใดเพราะฉะนั้นก่อนเดียวกันแต่ล่ำก็บ่คือกันค่ะระหว่างพิมพ์ใจกับเดือนเพ็ญล่ำก่อนสายตาพิฆาตคือกันแต่ว่าก็คนละ คนละลูกเล่นคนละอ่าเขาเอิ้นว่าคนละเวอร์ชันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะแฟนๆมักของไผนะคะก็ติดตามเอากันแล้วกันพิมพ์ใจเองก็ขอขอบคุณที่ยังจำพิมพ์ใจได้อยู่ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะพ้อกันใหม่ค่ะมื้ออื่นสวัสดีค่ะ